สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้มีเมนูต้มขมเครื่องในมาฝากต้อนครับผม นี่ครับเครื่องในงัวสดๆใหม่ๆเลยนะครับล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับมีหลากหลายส่วนนะครับเนาะ มีทั้งขอบกระด้งนี่แหละครับเศษดอกจอกไส้ ปอดนะครับไข่หลังนะครับเนาะหัวใจนะครับเนาะไส้ใหญ่ไส้อ่อน บักเฟืองนะครับเนาะโอ้หลากหลายส่วนมานำกันครับเป็นม้ามเป็นหยังหมู่นี้ก็มีครับผมปลาหมึกงัว นะครับเนาะหลอดลมหมู่นี้ครับหลายอันหลายอย่างเลยครับเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับเนาะจากนั้นก็มาลงหม้อต้มรวมเลยนะครับเด้อ นี่ครับใส่ลงไปได้เลยครับผม น้ำซุปน้ำต้มที่ได้จากการต้มเครื่องในนี่เราเอาบ่ได้บ่ได้เอามาใส่ในการ ปรุงหรือว่าต้มขายให้กับพี่น้องท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้านะครับเนาะ น้ำซุปสิใช้ในการ ต้มแซ่บหรือว่าต้มขมนี่สิใช้เป็นน้ำ ซุปที่ได้จากการต้ม เนื้อสามชั้นหรือว่าต้มกระดูกนะครับเนาะต่างหากนะครับ ครับใส่เครื่องในเราลงไปต้มเลยครับ ต้มทิ้งไว้ก็เป็นเวลาประมาณ สองชั่วโมงพู้นล่ะครับ เอาจนมั่นใจว่าเปื่อยนุ่มดีแล้วพู้นล่ะครับผม นี่เลยครับ ต้มทิ้งไว้นะครับ หลากหลายชิ้นส่วนนะครับรวมๆกันไปครับผม หลังจากเราต้มเสร็จแล้วนะครับเนาะนี่ครับเวลาเราจะเอามา ปรุงเฮ็ดเป็นบ่ว่าจะเป็นต้มแซ่บต้มขมเอาไปอ่อมเอาไปลวกจิ้มหรือว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ครับหลากหลายเมนูครับเราก็สิมาหั่นหั่นหั่นนะครับ นี่ครับแยกไว้สำหรับต่อหนึ่งเสิร์ฟหนึ่งที่นะครับรวมๆกันไปครับผมมันจั่งสิได้เบิดซุส่วนครับเพราะว่าห่าลางเที่ยเราตักเอาคาหม้อเลยมันอาจจะได้บ่เบิดครับผม นี่ครับแต่ละส่วนแต่ละอันนี่มันก็เปื่อยบ่พร้อมกันเด้อครับเด้อเอาออกมาหั่นมาหยัง ไว้ครับผมเตรียมไว้ครับต่อหนึ่งเสิร์ฟหนึ่งเสิร์ฟเลยครับ นี่เลยครับ เวลาเราสิไปปรุงครับเราก็ปรุงสดแบบนี้เลยนะครับเด้อข่าตะไคร้ใบบักกูดนี่ครับหั่นเอาใหม่ซอยเอาใหม่ครับบ่มีการหั่นถิ้มไว้ครับผมของพวกนี้มันมีกลิ่นอโรมากลิ่นหอมเนาะครับเนาะนี่ครับคือจั่งข่าก็หั่นถิ้มไว้มันก็สิแห้งคือจั่งว่านี่ครับนี่ก็ได้ปาดออกเอาไปถิ้มนะครับเนาะ นี่ครับหั่นเอาใหม่ปาดเอาใหม่ครับมันจั่งหอมหอมบ่บ่ทันเหยนะครับเนาะ ใบบักกูดหมู่นี้ครับเด็ดใส่ใหม่ใหม่ครับผม คันเฮ็ดปาดไว้ซอยไว้มันก็รวดเร็วดีอยู่ครับแต่ว่ามันก็สิได้ส่ำใส่สีใส่สันใส่หน้าตาไปซื่อซื่อเนาะครับบ่ได้กลิ่นหอมที่แท้จริงของมันครับ นี่ครับใส่ลงไปครับนี่คือเอกลักษณ์ของทางร้านเลยนะครับเด้อนี่ครับจากนั้นก็นำมาปรุงรสครับคลิปนี้เราถ่ายทำกันอยู่ที่ร้านซอยถี่ขอนแก่นนะครับเป็นสาขาที่เก้าที่เราเปิดเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยครับผม นี่ครับใส่เพี้ยข้นๆลงไปครับเพี้ยนี่ผ่านการต้มแล้วก็การกรองมาแล้วนะครับเด้อ นี่ครับเบิ่งหม้อน้ำซุปเราครับนี่ครับเป็นหม้อต้มกระดูกข้นๆจั่งซี้เลยครับน้ำนัวๆจั่งซี้เลยครับผม เป็นน้ำซุปนะครับเนาะเฮ็ดต้มแซ่บต้มขมเอาไปปรุงนี่โอ้ย ทีเด็ดเลยครับ จากนั้นก็นำเครื่องในที่เราต้มเปื่อยแล้วล่ะครับลงมาใส่ในหม้อนี่แหละครับหม้อต้ม สำหรับสาขาที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี่ครับ เอาเนื้อเข้ามื้อละสามยกเลยนะครับเด้อ ทั้งรอบเช้า รอบบ่าย แล้วก็รอบแลงนะครับเนาะ สดๆใหม่ๆตลอดทั้งวันครับ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ถนนเหล่านาดีครับ ติดกับปั๊มน้ำมันพีทีครับผม ก่อนถึงร้านเคียงประมาณ สองร้อย เมตรครับ แถวๆขอนแก่นแหอวนนะครับเนาะ ฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมไว้เลยนะครับเด้อ อยู่ใกล้สาขาใดก็เรียนเชิญครับผม มีทั้งจังหวัดอุดรธานี จังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดชลบุรี จังหวัดพิษณุโลก ร่มเกล้า ลาดกระบัง อุบล ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ หลากหลายหม่องหลากหลายที่ครับผม อยู่ใกล้สาขาใดก็เรียนเชิญครับผม นี่เติมบีเข้าไปพร้อมครับผม บีแซ่บ บีนัว บีงัวแท้ๆครับ พี่น้องท่านผู้ชมอยากได้ดีไปไว้ปรุงลาบปรุงก้อยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็ทักมาในเพจอ้ายบอยเด้อได้เด้อครับเด้อ นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มขม นี่นะครับ เข้มข้นเข้มข้นเลยครับ กว่าจะออกมาเป็นหนึ่งเมนูนี่บ่ง่ายเลยครับ โหยหอมจักหน่อยครับ คลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ